下は美しい花をまくものではない。暗闇の中いつまでも戦うもの、恐れる心のまま誰を
อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รักดราก้อนบอลทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Dragon Ball dokkan battle Part ที่ แปด แล้วนะครับเอโอ้โหต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหายหน้าหายตากันไปนานมากนะครับสำหรับคลิปการเปิดกาชาของ Dragon Ball dokkan battle นะครับก็หลายๆคนก็คงรับทราบกันดีนะครับว่าอ่าหลังๆเนี่ยเวลาผมเปิดกาชาเนี่ยก็จะเน้นแต่ live stream ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าอ่าบางวันตู้มันมาวันเสาร์หรือไม่ก็บางวันธรรมดาจริงๆก็มันแล้วแต่อารมณ์ด้วยเนาะว่าอยากจะไลฟ์อยากจะทำเป็นคลิปอะไรประมาณนี้นะครับก็ด้วยว่าผมไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชามานานมากเพราะว่าก็นะเน้นแต่ live stream นะครับผมเนาะก็สำหรับ part ก่อนนี่ก็ part ที่เจ็ดใช่ไหมทางผมได้ทำการเปิดเจ้าตู้ของโกคูแบล็กนะครับอันนั้นคือ part ล่าสุดนะซึ่ง ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเท่าที่ผมไปดูมานะผมไม่ได้ทำคลิปมาประมาณห้าเดือนแล้วอะ เออไอไอห้าเดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผมคือแบบนะฮะเน้นแต่ live stream ซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็ครั้งนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปการเปิดกาชานะครับเหตุผลที่ผมไม่อยากไลฟ์เพราะว่าขี้เกียจนะครับก็เลยแบบเออเอามาเอามาเป็นวิดีโอบ้างดีกว่าก็เหมือนเดิมก็คือสลับการเปิดกาชาก็จะเหมือนกับ Dragon Ball Legends ก็คือแล้วแต่อารมณ์นะครับบางครั้งอาจจะอาจจะอยากทำเป็นคลิปบางครั้งอาจจะเป็น live stream มันก็ต้องดูที่ด่านด้วยว่ามันมีอะไรให้เราทำไหมถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีแรง energy ในการที่จะทำ live stream หรือยันนู่นนี่ก็อาจจะเป็นวิดีโอแทนหรือว่าถ้าวันไหนขี้เกียจทำคลิปก็เน้น live stream เหมือนเดิมนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับอยู่กับ part ที่แปดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ตัวละครใหม่ก็เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ว่าอันนี้คือดักก่อนเวอร์ไวของแท้นะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่เข้ามานี้ครับผมมีชื่อว่า Cell Max นั่นเองนะครับเอ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่กาชากันเลยละกันนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ Cell Max ก็เข้ามาในเกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับและหลายคนก็นะ อาจจะข้ามนะครับแต่สำหรับผมนั้นก็เปิดสักแถวหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อย นะ คือไม่ไม่ไม่รู้ว่าเบอร์วายเนี่ยตัวบอสของโบลี่มันจะเป็นสีอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าตัวธรรมดาตัวซูเปอร์บอสเนี่ยสีแดงออกมาน้อยมากนะครับก็หวังว่าโบลี่จะเป็นสีแดงและการสลับเบอร์วายนะแต่ถ้าเกิดสีอื่นก็ นั่นแหละก็ถ้าเกิดได้ Cell Max มาก็ดีนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกเดี๋ยวเราจะมาเปิดแค่แถวเดียวพอนะครับเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องเก็บเพชรไว้กับอ่าเวอร์ไวเพราะว่าตอนนี้ก็เวอร์ไวประกาศจะเป็นทางการแล้วนะว่าโอเคเดี๋ยวจะมี live stream ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไม่ก็ ยี่สิบแปด นี้นะครับผมส่วนเวลาก็ยังไม่มีการบอกเนาะว่าจะ ไลฟ์เวลาไหนแต่ที่แน่เขาบอก อ่าเขาบอกวันแรกแต่ผมคาดการณ์ว่าเวลา live stream เขาเนี่ย น่าจะ ไลฟ์ตอนเช้าเดานะ น่าจะไลฟ์ตอนเช้านะครับมีความเป็นไปได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสำรวจในตู้คร่าวๆเลยละกันอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ ก็เป็นตู้ดักก่อน Worldwide ก็คือเป็นตู้ของ Worldwide Campaign นะครับผมเนาะ ซึ่งอันนี้บอกว่าที่มันบอกที่มันบอกว่าให้เก็บตั๋วห้าสิบใบแล้วก็ได้เปิด นะครับผมก็อันนี้เป็นแคมเปญก่อน Worldwide มาเนาะก็ เป็นตัวละครรวมตัว Worldwide นะครับผมก็ห้าสิบใบเนาะ ซึ่งเราจะเราจะเปิดทีละเจ็ดใบหรือเปิดห้าสิบใบก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตู้ Cell Max เลยก็แล้วกันนะครับอ่ะใช่แล้วก็เหรียญ เหรียญเป็นเหรียญสีเทานะครับตามมันเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับหน้าตา Cell Max นะครับผมอันนี้ อ่า เอส อาร์ ยู อาร์ นี่ แล้วก็ อาร์ แอล อาร์ นะครับผมก็ เท่นะ ส่วนข้างตู้ตัวแรกผมนี่ครับโกคู <laughs> พูดตรงๆนะตัวเฮี้ยเนี่ยผมมีแล้วสามตัวนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมปลดไปแล้วสองทางถ้าเกิดผมได้เพิ่มนี่แบบ อาจจะเดาลุ้งเลยก็ได้นะ แล้วก็โกคูแบ็กอันนี้ อี ที เอ แล้วนะครับผมก็ ก็ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมก็เหมือนจะยังเล่นได้อยู่นะครับถ้าเกิดเรา เล่นกับทีมที่เป็นซูเปอร์บอสนะครับผม ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวกากๆแล้วก็นี่ไม่นึกว่าเจฟีจะอยู่ในตู้นะตัวนี้คือเก่งมากเลยนะครับใครยังไม่เคยมีตั้งแต่ตอนตู้ครบรอบนี่สามารถมาเปิดหาจากตู้ Cell Max ได้เลยนะครับผม Golden Freeze เห็นว่าตัวนี้นี่ดีนะ เออแล้วก็ไอ้นี่ใครนะ เซลคิด <laughs> เซลจูเนียร์ไม่รู้ดีหรือเปล่า นะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัว ไก่กาอาราเล่นะครับ อืม อ่ะ ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้ว อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูตัวละคร เซลแม็กดีว่ามันใช้เหรียญอะไรบ้างเผื่อเขา สงสัยผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเออเฮ้ยมันใช้เหรียญอะไรบ้างแต่น่าจะใช้เหรียญของพวกโกฮังนี่แหละ โดคังเอาไว้เช่นอ่ะ สำหรับในการใช้เหรียญนะครับ ก็นี่ใช้เหรียญของโอ้โหเฮียกูเก็บไว้ตอนไหนวะเนี่ยใช้เหรียญโกฮังนะครับโกฮัง Ultimate นะยี่สิบเอ็ดเหรียญแล้วก็อ่าพิโกโล อ่าพิโกโลพิโกโลไอเหรียญพิโกโลนี่แหละยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ อืม จะเรียกว่า orange ไหมมันมันมันยังไม่ถึงขั้น orange น่ะ เออต้องเรียกว่าพิโกโล power up <laughs> แล้วก็พอเป็นล่า แอล อาร์ นะครับ ก็จะใช้เหรียญเป็นโกฮังบีดนะครับสามสิบห้านะครับแกมมาวันสิบสี่แล้วก็แกมมาทูสิบสี่ก็ใครที่ได้อาเซลแม็กมาก็ไปฟาร์มเหรียญตามนี้กันได้เลยส่วนตัวผมมีเหรียญค้างไว้อยู่แล้วเช่นแกมมาหรือก็โกฮังเดี๋ยวฟาร์มนิดหน่อยก็น่าจะ ปั้นเป็น แอล อาร์ ได้แต่แค่ว่า เอางี้เอาให้มันได้ก่อน <laughs> เอาให้มันได้ก่อนไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ โอเค ที่ผมพูดนี่คือไม่ใช่นะอยากให้คลิปมันยาวหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพูดสั้นมากกว่านี้คลิปสั้นแน่นอนเพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าคลิปนี้เปิดแค่แถวเดียวนะครับเปิดแค่แถวเดียวพอนะครับมา ลุยกันเลยครับผม ผมบอกก่อนผมผมไม่หวังนะ ก็ถ้าเกิดได้ก็ดี ไม่ได้ก็รอเวอร์ไวก็ได้นะครับ
It's do or die!
สีลุงสิบแปดกับพิโกโลว่าไง สองขั้นสองขั้น ไม่มีอะไรเนาะน่าจะเกลือน่าจะเกลือ เรียบร้อย <laughs> เกลือของแท้ เกลือของแท้ เบจิต้า อันนี้ตัวข้างตู้ใช่ไหม โอเคครั้งแรกสามสิบห้าต่อมาสี่สิบนะครับมา step ที่สอง ใครมาบ้างเฮ้ยไม่มีใครมา
This is where it ends!
ไอ้เหี้ยโกคูโดนทิ้ง เวรละ โกคูโดนทิ้งเอ้ยไซยันสาม โกคูโดนทิ้งแต่เป็นไซยันสามเฉย ไอสัตว์ <laughs> ได้สิบหกข้างตู้โอเค ดูทรงนี่น่าจะมาเวเดอร์ไม่แน่แต่ข้างตู้ เฮ้ย เอ้า มาตอนไหนเนี่ย เอ้า โอ้ย เฮ้ย ดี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  เฮ้ย อันนี้ผมบอกก่อน พูดตรงๆนะ ตั้งแต่ที่ผมเปิดตู้โกฮังบีมา ผมยังไม่เคยได้ทั้งสองคนนี้ก็คือคุริลินกับสิบแปดได้แล้ว เฮ้ย เอาจริงๆป่ะ ดีใจป่ะ ดีใจที่ได้มา เอาตรงๆว่าถ้าเกิด Perfect Cell ไม่ได้ผมผมไม่ซีเรียสนะ คืออย่างน้อยผมได้ตัวที่ต้องการมาแล้วเพราะอะไรไหมคือผมอะพยายามเปิดเพื่อที่จะตามหาสองตัวนี้เว้ย คือไอไอระหว่างทางที่ผมได้ได้โกฮังเนี่ย อยากได้สองอยากได้ตัวนี้มาก เพราะว่ามันเป็นข้างตู้ตัวใหม่เนาะ อย่างของ Golden Free เนี่ยผมก็ออกนะ แต่ตู้โกฮังบีไม่ออกนะครับ ถือว่ามาถือว่ามาอยู่ข้างตู้ไวมากเลยนะ เออเอาเอาตรงๆก็ไม่แปลกหรอก คือถ้าเกิดมันมาเป็นกรณีตัวที่เป็นอ่าตัว เอส เอส อาร์ ที่ไม่ใช่ แอล อาร์ น่ะ ก็เหมือนรู้สึกว่ามันจะเข้าข้างตู้ไวเนาะ เออ คือตู้ครบรอบมา ตู้ครบรอบไปปุ๊บอยู่ข้างตู้เลย ไอ้เชี่ยไวเนี่ย มา ต่อมา สี่สิบห้าผม อ่ะ อย่างน้อยก็ดี อย่างน้อยก็ดี เบจิต้า สิบแปด เทจินฮัง โกฮัง
You are number one!
เฮ้ย number one ว่ะ เบจิโต้บลู ไอ้เชี่ยเบจิโต้ว่ะ I am number one เฮ้ย แต่เหรียญสีเทามีโอกาสออกอยู่นะ I am number one number one หรือเปล่า number one ของแท้หรือเปล่า เซลแม็ก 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 หรือเปล่า โอ้โห ได้แบ็คมา เรียบร้อย ไอ้เหี้ยหนึ่งข้างตู้อ่ะ <laughs> โอเค ได้เป็นโกคูแบ็กมา ไม่มี เดี๋ยวนะ ไม่มีฟรีหรอ จริงปะเนี่ย โอ้โห ไม่มีฟรีตายแล้ว อ่ะ ก็สำหรับเจ้าตู้ของเซลแม็กนะครับ ได้เป็นโกคูแบ็ก แอล อาร์ มา <laughs> ก็ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะเซลแม็ก คือถ้าเกิดผมไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า คือ คือตัวมันก็ดีแหละ แต่ว่านะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก เราหาตัวอื่นแทนได้อยู่แล้วเนาะ เออ อยู่ไหนว่าไอ้โกคูแบ็กกูปลดแล้วกี่แถววะ อ๋อปลดแล้วหนึ่ง โอเค ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เรียบร้อยครับ ได้สองแถวเนาะ โอเค ได้สองแถว โอเคก็น่าจะประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดตู้ของ Cell Max นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คือยังยังดีที่เราได้ตัวนี้มาก็คือ Android สิบแปด กับคุริลินนะครับ เพราะว่าผมก็อยากได้พวกเขามาก นะครับ ก็ ทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมไม่ได้ซีเรียสกับตู้ Cell Max อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันไม่ออกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวรอเรารอตู้อ่าเบอร์ไวก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีใครจะไปรู้เบอร์ไวอาจจะเก่งกว่า Cell Max หลายเท่าก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคงั้นก็ไปนะครับผม see you again next time goodbye ไปแล้วผม บ๊ายบายครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくないよ。